การเลือกใช้ฟองน้ำในการนวดหน้า หรือบางท่านนะคะ ลูกศิษย์ของครูธัญเอง หรือจะเป็นลูกค้าก็ตามที่มาใช้บริการนวดหน้าเนี่ยบางทีปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมเช็ดฟองน้ำแล้วมีความรู้สึกว่าสะอาดจัง ก็เลยอยากที่จะได้ฟองน้ำเนี่ยไปเช็ดหน้าเพราะมีความรู้สึกว่าสะอาดดี แต่คุณทราบไหมคะว่าการที่เราใช้ฟองน้ำเช็ดหน้าเนี่ยไม่ใช่ที่จะใช้ฟองน้ำที่ไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราเลือกฟองน้ำเนี่ยขั้นตอนเลยการเลือกที่ดีควรเลือกเนื้อละเอียดนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนจะเป็นเนื้อแบบนี้ เนื้อแบบนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ จะมีรูกว้างๆพอรูกว้างๆเนี่ยพอเราแบบไปแตะเนื้อลองที่แบบแตะเนื้อเรา มันจะรู้สึกสากๆและเจ็บ ถ้ามันรู้สึกเจ็บนะคะ อย่าไปเลือกใช้ เนื้อมันจะแข็งแล้วมันสากมันเจ็บ แบบนี้จะทำให้หน้าลูกค้าเนี่ยบางลงนะคะ และถ้าเป็นการนวดหน้าไซกิล่าเอง เราใช้ฟองน้ำในการเช็ดหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6 ครั้ง เพราะว่า นอกจากการที่เราเช็ดสำลีอะค่ะ เหมือนกับใช้สำลีเช็ดเครื่องสำอาง เราก็ใช้ฟองน้ำในการเช็ดหน้า แล้วมา cleansing อีก มาสครับอีก เราใช้ฟองน้ำเช็ดอีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ฟองน้ำเช็ดหน้าบ่อยๆ แล้วเราไปเลือกใช้ฟองน้ำที่มันเนื้อหยาบ เนื้อแบบไม่ละเอียดเลย แล้วมาถูผิวบ่อยๆ ผิวเกิดการอักเสบ ผิวเกิดการถลอกได้นะคะ และสุดท้ายลูกค้าน่าจะบางค่ะ แต่ฟองน้ำที่ถูกนะคะ ฟองน้ำที่ใช้แล้วดีเป็นเนื้อละเอียดนะคะ เนื้อละเอียดรูจะเล็ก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 นะคะ คือแทบจะไม่เห็นรูเลยนะ เวลาใช้กับหน้าจะนุ่มมาก เวลาใช้นะคะ ใช้ประมาณสัก 4-5 ครั้ง เต็มที่คือ 6 ครั้ง แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ทิ้งแล้วก็เลือกอันใหม่เนาะ ทำอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นปุ๊บการเลือกใช้ฟองน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากให้หน้าพัง ไม่อยากให้หน้าบาง ต้องเลือกใช้ฟองน้ำที่เป็นเนื้อละเอียด เนื้อละเอียดแบบเนื้อนุ่มๆ รูเล็กๆ แต่ถ้าเป็นเนื้อแบบกว้างๆนะคะ หยาบๆ อย่าไปใช้หน้าพังได้นะจ๊ะ ท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะเรียนนวดยกกระชับปรับรูปหน้า หรือที่อยากจะมาใช้บริการนวดหน้านะคะ ทักครูธัญเข้ามาได้ค่ะ และอย่าลืมติดตามครูธัญทางแฟนเพจครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตนะคะ กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆสำหรับหน้าสวย วันนี้ครูธัญขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ